สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอุ่นใจใกล้หมอที่ Money Channel แห่งนี้หลังข่าวภาคเที่ยงทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ท่านจะได้ติดตามเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับศักยภาพและความพร้อมในวงการแพทย์ที่ทำให้ คุณหมอทั้งหลายเนี่ยนะครับท่านมีเครื่องมือมีเครื่องอำนวยความสะดวกในการที่จะมารองรับในการที่จะขจัดปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้ป่วยในโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันครับ อย่างโรคหัวใจเนี่ยนะครับที่มีฉายาว่าเป็นมัจจุราชเงียบก็เหมือนกันนี่ก็เป็นโรคที่ทำอันตรายต่อสุขภาพและรวมทั้งชีวิตนะครับ สูงเป็นอันดับสามทีเดียวรองจากอุบัติเหตุแล้วก็มะเร็งนะครับก็มาถึงโรคหัวใจซึ่งเรียกว่ามัจจุราชเงียบนี่แหละเพราะฉะนั้นในวงการแพทย์จึงต้องมีการคิดค้นพัฒนาหาเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าทันสมัยมาใช้ในการที่จะตรวจหารวมทั้งรองรับในการที่เมื่อเกิดอาการขึ้นมาแล้วจะทำอย่างไรที่จะใช้เวลาให้น้อยที่สุดในการช่วยรักษาบำบัดรักษาผู้ป่วยให้พ้นจากขีดอันตรายให้ได้ครับ ที่จริงแล้วเนี่ย ถ้าจะว่าไปอาการที่บ่งชี้นะครับหรือสัญญาณบ่งชี้ที่เกิดขึ้นกับผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของโรคหัวใจที่ขาดเลือดอย่างเฉียบพลันเนี่ยนะครับก็มีอาการบ่งชี้ที่ชัดเจนก็ จะนำมาเสนอกับท่านเนี่ยหลายครั้งแล้วเท่าที่จำได้นะครับแต่ว่าวันนี้โรงพยาบาลสุขุมวิทก็ได้ส่งตัวอย่างของผู้ป่วยรายหนึ่งนะครับซึ่งก็ยินดีมาเป็น กรณีศึกษาให้กับท่านผู้ชมของ อุ่นใจใกล้หมอที่ Money Channel แห่งนี้โดยที่ ผู้ป่วยซึ่งเป็น ผู้สูงวัยอายุประมาณแปดสิบเศษๆนะครับ ก็ได้เกิดอาการขึ้นทั้งๆที่ไม่ได้มาตรวจ แล้วก็คิดว่าจะมีโรคหัวใจมาเกี่ยวข้องแต่อย่างใดเพียงแต่ว่าก็มาตรวจตามปกติเพียงแต่ว่ามีเกิดอาการเจ็บแน่นหน้าอกขึ้นมาบุตรชายก็เลยรีบพามาส่งที่โรงพยาบาลสุขุมวิทเพื่อที่จะไปตรวจภาวะทั่วๆไปแล้วก็มาเจอโรคนี้เข้ามาด้วยก็เดี๋ยวฟังจากบุตรชายของท่านผู้ป่วยรายนี้ก่อนเลยครับ
คุณแม่ก็ได้มีโรคประจำตัวแบบ มีเป็นเบาหวาน ความดันสูง ก็เลยมาตรวจที่โรงพยาบาล เพื่อที่จะมาดูเรื่องความดันสูงนะมีอาการอยู่นิดๆมาอยู่แล้วได้ประมาณสัก สามอาทิตย์ถึงเดือนหนึ่งมีอาการปวดหน้าอกเจ็บหน้าอกอยู่นิดๆก็เข้าใจว่าอาจจะมีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจมากกว่านะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเส้นเลือดตีบคุณหมอก็วินิจฉัยแล้วบอกว่า ควรจะทำอีโค แล้วก็ถึงจะรู้ว่า ได้มีเส้นเลือดตีบหรือไม่ก็หลังจากที่ทำอีโคแล้วคุณหมอก็ได้ แนะนำว่ามีเส้นเลือดตีบอยู่ แล้วก็ ให้ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้รักษาเลย ก็พอหลังจากที่บอกคุณแม่ว่าเส้นเลือดตีบนะแล้วต้องเอ่อทำบอลลูนหรือว่าแล้วแต่คุณหมอจะวินิจฉัย คุณแม่ก็ตอนแรกก็เอ่อ เอ่อ เหมือนกับสองอกสองใจแต่ในฐานะที่ผมเป็นลูกผมก็เลยบอกว่าให้ตัดสินใจทำไปเลยเพราะว่ายังไงยังไงเอ่อก็ต้องรักษา ให้ได้ดีที่สุด
อ่านได้อ่านดีเข้าใจง่ายได้สาระหลากหลาย ให้ประโยชน์จริงจัง ทั้งกับผู้อ่านและคนใกล้ตัว อ่านนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอ ฉบับเดียวรู้เฟื่องเรื่องวิทยาการก้าวหน้าที่นำมาสยบฤทธิ์พิษภัยสารพัดโรคร้าย ตัวการบ่อนทำลายชีวิตและสุขภาพ อุ่นใจใกล้หมอไม่วางจำหน่าย จัดส่งให้สมาชิกเท่านั้น ติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง แปด เจ็ด สี่ สี่ ห้า ศูนย์ สาม
คุณกำลังตามหาดีเจเหล่านี้อยู่หรือเปล่า
Fill my heart with song and let me.
พบกับพวกเขาเหล่านี้พร้อมกิจกรรมหลากหลาย รางวัลดีๆทุกเสาร์อาทิตย์ได้ที่ Love Weekend หนึ่งร้อยสี่จุดห้า สถานีเพลงเพราะที่สุดให้คนฟังมีความสุขที่สุด
ในกรณีของคุณป้าคนนี้นะครับคุณป้าคนนี้เนี่ยเขาเป็น
ครับ
ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานความดันมาหลายปีแล้ว แล้วก็มาหาคุณหมอด้วยเรื่องของเหนื่อยง่ายแล้วก็เจ็บหน้าอกตอนนี้ลักษณะคลื่นไฟฟ้าหัวใจมันก็ผิดปกตินะครับมีลักษณะของ
ครับ อืม
สงสัยว่าเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหรือกล้ามเนื้อหัวใจตายดังนั้นหมอก็ก็เลยขอให้มาทำ echocardiogram เพื่อจะประเมินการบีบตัวการทำงานของหัวใจ
ครับ
นะครับจากภาพก็จะเห็นว่าถ้าเทียบกับภาพที่ผ่านมาคือหัวใจของคุณป้าจะบีบตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนาะสังเกตว่าถ้าผนังตรงด้านเนี้ยด้านหน้าเนี่ยนะครับเนาะดูมันจะขยับน้อยกว่าปกติ
อืม
นะครับเนาะคือคนปกติมันก็จะบีบเท่าๆกันบีบแรงเท่าๆกัน
อืม
แต่คนนี้เนี่ยเห็นว่ากล้ามเนื้อด้านหน้าเนี่ยจะไม่ค่อยขยับจะขยับน้อยกว่าปกติ
โอ้เห็นชัดเลยนะฮะ
นะครับตรงนี้เราก็ทำให้เราสงสัยว่าตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณที่กล้ามเนื้อที่หัวใจเคยขาดเลือดหรือว่าเคยตายหรือเปล่านะครับเนาะ
อืม
ถ้าร่วมกับอาการของคุณป้าก็เข้าได้นะครับก็คือคงต้องมาหาว่าเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบหรือเปล่านะครับ
อืม
ถ้าไปดูปกติเวลาเราดูเอ็กโคเราจะดูหลายมุมนิดนึงนะครับเนาะ
อืม
อย่างมุมนี้ก็จะเห็นว่ามุมนี้เป็นภาพตัดขวางนะครับนะ
ครับ
ก็จะเห็นว่ากล้ามเนื้อส่วนบนเนี่ยมันจะขยับตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนล่างจะขยับดีนะครับนะส่วนบนเหมือนจะเหมือนจะโป่งออกมาด้วยซ้ำนะครับ
อ๋อ ฮะ ถ้าหากเราพูดถึงว่า กรณีที่กล้ามเนื้อส่วนบน
เนี่ยข้างข้างฝั่งหน้านี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ขยับตัวไม่ดีเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันหมายถึงว่าคนที่ป่วยเป็นเบาหวานมานานๆเนี่ยลักษณะของการบีบตัวของกล้ามเนื้อเนี่ยจะไม่ดีอย่างนี้เสมอไปไหมครับ
อ่าไม่ใช่ครับถ้าคนไข้ที่เป็นเบาหวานแต่ว่าไม่มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจไม่ได้มีเส้นเลือดตีบก็จะหัวใจก็จะเหมือนคนปกติ
อืม อ๋อโอเคครับ
นะครับถ้าอย่างนี้ทำให้สงสัยว่าเป็นโรคเกี่ยวกับเส้นเลือดหัวใจ
อ๋อ
คือมีการขาดเลือดมีการตีบมีการตายของกล้ามเนื้อบริเวณนี้เกิดขึ้นนะครับ
ในการตรวจแบบเอ็กโคเนี่ยถือเป็นการตรวจแบบเบื้องต้นไหมครับ
ถือเป็นการตรวจเบื้องต้นครับเพราะว่าเอ็กโคมันคงไม่สามารถเห็นเส้นเลือดหัวใจซึ่งเป็นบริเวณที่ขนาดเล็กขนาดนั้นได้
อืม อืม
นะครับก็คือสามารถบอกเบื้องต้นว่ามีโอกาสที่จะเป็นสูงแค่ไหน
ครับ
นะครับแล้วก็สามารถบอกภาวะแทรกซ้อนของโรคเส้นเลือดหัวใจตีบได้ด้วยน่าจะทำ
สมมุติสมมุติว่าไม่ได้มาตรวจ
ครับ
นะครับยังตรวจไม่พบแล้วก็ปล่อยต่อไปเนี่ย มันมีโอกาสใช้เวลาสั้นหรือ
ก็
ช้าแค่ไหนที่เกิดเหตุ
ก็คือวันดีคืนดีไอ้ตรงที่มันตีบตอนนี้อาจจะยังไม่ตีบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่วันดีคืนดีเนี่ยมันอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอาจจะมีลิ่มเลือดอาจจะอะไรหลุดแล้วก็มันจะกลายเป็นตันร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยคนไข้ก็จะมาด้วยอาการเจ็บหน้าอกเฉียบพลัน
เจ็บหน้าอกนะใช่ไหม
แล้วบางทีถ้ามาหาหมอช้าอาการเจ็บหน้าอกกล้ามเนื้อหัวใจตายเป็นบริเวณกว้างก็อาจจะทำให้เสียชีวิตเฉียบพลันได้
อืมครับ
นะครับมาหาหมอไม่ทัน
ครับ
นะครับมีหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิดร้ายแรงก็บางทีก็ช่วยไม่ทัน
หลังจากที่ ผู้ป่วยมาเข้ารับการตรวจจากคุณหมอสุรพันธ์แล้วนะครับ ก็มีขั้นตอนการตรวจหลายอย่างอย่างที่ท่านผู้ชมได้ ชมไปแล้วเนี่ยนะครับเพราะนั้นเป็นเรื่องที่จะ ชี้ให้เห็นเลยว่า เทคโนโลยีทางการแพทย์ มีเครื่องไม้เครื่องมือ ที่ทำให้คุณหมอเนี่ยนะครับสามารถ สแกนได้ก่อนประเมินได้เลยว่าความเสี่ยงต่อการที่จะเกิดภาวะของเอ่อหัวใจล้มเหลวนะครับอันเนื่องมาจาก เหตุใดอย่างเช่นว่าหลอดเลือดอุดตันอย่างเนี้ย รับประกันเลยว่ามันจะมีขั้นตอนการตรวจมีเครื่องมือการตรวจที่พร้อมไว้อยู่แล้วเพื่อที่จะทำให้ ผู้ป่วยเนี่ยนะครับได้รับการตรวจหาถึงพืชไอภาวะอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างทันเวลาจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเห็นใคร เกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นมาเกิดอาการอย่างนี้ขึ้นมานะครับ อย่ารอช้าครับ นับหนึ่งถึงสิบได้ครบแล้วรีบพาขึ้นรถไปส่งให้ถึงมือคุณหมอโดยเร็วที่สุด ถ้าหากว่าอยู่ใกล้โรงพยาบาลสุขุมวิทก็แน่นอนที่สุดเข้าศูนย์โรคหัวใจโรงพยาบาลสุขุมวิทได้อย่างรวดเร็วเท่าไหร่ก็ยังยิ่งเป็นประโยชน์สำหรับผู้ป่วยมากเท่านั้น แล้วก็เป็นประโยชน์กับคุณหมอด้วยนะครับ เพราะว่าคุณหมอก็จะมีเวลาที่มากขึ้นในการที่จะช่วยเหลือดูแลและก็บำบัดรักษาตามขั้นตอนทางการแพทย์ต่อไป โรงพยาบาลสุขุมวิทยังมีข้อมูลที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์อีกหลายเรื่องให้ท่านได้ติดตามจากอุ่นใจใกล้หมอในวันต่อๆไป วันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรายการของเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ